พร้อมแล้วทางคุณต้นมีอะไรต้องกล่าวนำหรือเปล่า ไม่มีอะไร ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ชาวคณะ ธรรมสถาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมทั้งโยมญาติมิตรทั้งหลายอื่นด้วยที่ได้มาร่วมกัน มาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมด้วยกัน ก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่มีศรัทธา ในการที่ได้ เดินทางมาเริ่มตั้งแต่เข้าโครงการ ที่ธรรมสถานจัดขึ้น ศรัทธานั้นเป็นเครื่องนำให้เรามีจิตใจมุ่งมาในการที่จะเข้าสู่โครงการ คือมีความเลื่อมใสมีความเชื่อ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และต่อจากนั้นก็ทำให้มีกำลัง นอกจากนำมาแล้วก็มีกำลังด้วย ถ้าโยมไม่มีศรัทธาก็ไม่มีกำลังที่จะ เดินหน้ามาในการปฏิบัติ ทีนี้มีศรัทธาเป็นเครื่องช่วยให้เกิดกำลังแล้ว ก็มีฉันทะอีก มีความพอใจในการปฏิบัติ พอใจ ในความวิเวกความสงบสงัด ในเรื่องของบรรยากาศเป็นต้น ตลอดจนตัวการปฏิบัตินั่นเอง คือมีความ ชอบที่จะทำรักที่จะทำรักที่จะปฏิบัติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็โยมก็ มีความเข้มแข็งในการปฏิบัติ ที่ได้ เรียกว่ายืนหยัดหรือยืนยงมาจนกระทั่ง ถึง จบโครงการในปีนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นการสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีก่อน ปีนี้ก็มาต่ออีกจนกระทั่งจบพรรษา วันนี้อาตมาภาพลงมานี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมา แสดงธรรมอะไรหรอก เป็นแต่เพียงว่าจะมาพบกับญาติโยม พระครูประหลัดบอกเมื่อวานนี้ตอนเช้าบอกว่า โครงการของธรรมสถานครบแล้ว วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ก็มาพบกับโยม เพราะว่าปีที่แล้วก็พบครั้งหนึ่ง ก็ดูจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือก่อนสุดท้าย รองจากสุดท้ายแล้วก็ จบโครงการ มาวันนี้ได้ทราบว่าเป็นครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบสอง ก็มาพบกัน เมื่อมาพบกันก็เป็นเพียงคุยกันทั่วๆไป เรื่องจะคุยอะไรบ้างก็อยากจะให้เป็นการ พูดจาสนทนาโต้ตอบมากกว่าที่ว่าอาตมาจะเป็นผู้พูดให้ฟัง อันนี้เรื่องของ การมาพบปะนี่พระครูประหลัดบอกว่า เสาร์นี้เป็นเสาร์สุดท้ายอาตมามานึกอีกทีว่า เอ๊ะเสาร์หน้านี่ยังไม่หมดไม่ใช่เหรอยังไม่ออกพรรษาใช่ไหม วันออกพอดี เออวันออกแล้วไม่มีใช่ไหม อ๋อตกลงก็เลยเอาวันนี้เป็นวันสุดท้าย แล้วที่จริงตอนบ่ายวันนี้อาตมายังนึกเอ๊ะสงสัยวันนี้จะลงไม่ได้แล้ว ดูท่าไม่ค่อยดี นึกว่าจะผัดโยมไปปีหน้า <laughs> ค่อยมาพบกัน คืออันนี้เล่าเป็นความรู้นะไม่ใช่ว่าจะ มา ให้กังวลหรืออะไรทั้งนั้น ปีนี้เป็นปีที่สุดกว่าปีที่แล้วอีกปีที่แล้วก็ว่าไม่ค่อยดี ปีนี้สุดมาก คือว่าเจ็บระบมหน้าอกมาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ เป็นมาตลอดจนกระทั่งบัดนี้ อันนั้นก็เรื่องหน้าอกแล้วก็สองก็ท้องเสียทุกวัน สิบวันนี้อาจจะเว้นสักวันหนึ่ง แล้วก็มาตอนนี้ที่ ฉันสิ่งที่ถือว่ามันช่วย ให้ท้อง ดีขึ้นอยู่ตัวขึ้น ก็พอไปได้ แล้วก็ วันนี้ก็อย่างที่บอกยังไม่ได้ฉันอะไรหรอก ยังไม่ฉันข้าว พอฉันแล้วก็นอนเลย พอเดี๋ยวกลับไปแล้วก็ฉันแล้วก็ภาคบ่ายตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้ พอนอนพอตื่นขึ้นมาแล้วก็ จะทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องนอนอีกนะ ทนไม่ไหวต้องลงนอนหลับจนกระทั่งเย็นทั้งค่ำนั่นก็ เป็นเรื่องของสภาพร่างกายแต่ไม่ใช่เรื่องเพลียคนละเรื่อง บางท่านไปนึกก็เป็นเรื่องเพลียถ้าเพลียนี่ไม่ค่อยสำคัญ เพลียนี่ถ้าไม่ใช่โชคก็เป็นโอกาส คือว่าทำให้ได้งานถ้าเพลียแล้วก็ทำงานได้ดี แต่ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเพลียมันเป็นเรื่องที่ร่างกายสมองอะไรไม่เอาละ ไหน
ตาหายเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อตาไม่หายหรอกตาก็มันต้อหินจะหายไง <laughs> ต้อหินมันไม่หาย แก้ไม่ได้ เป็นแต่เพียงว่า คุมไว้ไม่ให้มันเสื่อมลงไปกว่านั้น คือที่เสียไปแล้วก็เสียไป ไม่ให้เสีย เกินกว่านั้น ตอนนี้ก็คือต้องใช้วิธี หยอดยาลดความดันตา ก็ไม่มีอะไรหรอกเลยบอกอันนี้เล่าเป็นความรู้โยมจะไปถือสา อันนี้ก็เมื่อมาพบกันแล้วก็ มาคุยกัน ก็อยากจะให้ทางฝ่ายโยมเป็นผู้ถาม ก็คุยกันก็ต้อง โต้ตอบนะ ไม่ใช่พูดฝ่ายเดียว ถ้ายังไม่มีอะไรอาตมาก็พูดคุยไปพลางๆนิโยมมาปฏิบัติธรรมกันเนี่ย เราก็มีความรู้ถ้าเรียกว่าปริยัติเนี่ยเป็นฐาน จะรู้มากรู้น้อยก็แล้วแต่ ก็ต้องรู้บ้างแหละ รู้ปริยัติปริยัตินี่คืออะไรล่ะ ปริยัติเราก็มักจะแปลกันว่าการเล่าเรียน แต่ที่จริงความหมายอย่างนี้เป็นความหมายชั้นสองไม่ใช่ความหมายแท้ ปริยัติในความหมายที่แท้ว่าพุทธพจน์ที่จะพึงเล่าเรียน ตัวพุทธพจน์นั่นแหละจึงจะเป็นปริยัติ ที่เรามาใช้นั่นเป็นความหมายแบบ คลาดเคลื่อนนิดหน่อยหรือใช้แบบว่าหลวมๆแปลเอาเป็นปริยัติเป็นการเล่าเรียนไปก็ใช้ได้เหมือนกัน เลยกลายไปว่าจะเรียนอะไรก็เป็นปริยัติไปหมด ที่จริงไม่ใช่หรอกในความหมายในพระศาสนาแท้ๆนี่ปริยัติหมายถึงพุทธพจน์ที่จะ พึงเล่าเรียน ก็หมายความเราต้องการรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ทรงปฏิบัติด้วยพระองค์เอง แล้วก็ทรงบรรลุผล ก็ถ้าพูดภาษาสมัยนี้ก็คือได้ทรงมีประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เป็นผลจากการปฏิบัติ แล้วพระองค์ก็ ทรงนำเอาประสบการณ์ในการปฏิบัติและผลในการปฏิบัตินั้น มาเล่าให้ พระสาวกทั้งหลายฟัง คำตรัสเล่าของพระองค์เนี่ย ก็มาเป็นสิ่งที่เราจะเล่าเรียนกันเพราะเราต้องการรู้ว่าพระองค์เนี่ย ได้ปฏิบัติมาอย่างไรทรงรู้เข้าใจอะไรได้ผลอย่างไรประสบการณ์ของพระองค์ก็เป็นสิ่งที่มีค่า เพราะเราเชื่อพระองค์เราอยากจะปฏิบัติตามพระองค์ เพราะนั้น เราก็คอยรอฟังคำสอนหรือคำบอกเล่าของพระองค์ คำบอกเล่าของพระองค์ก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเล่าเรียน แล้วก็ถือว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าทั้งหมดนั่นแหละเรียกว่าปริยัติ ในปริยัติจึงแปลว่าพุทธพจน์ที่พึงเล่าเรียนนี่คือความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การเล่าเรียนทั่วไป ก็แปลว่าต้องแยกความหมายเป็นสองชั้นว่าความหมายที่แท้ในพระศาสนาปริยัติหมายถึงพุทธพจน์ที่จะพึงเล่าเรียน กล่าวคือประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าที่นำมาตรัสเล่าไว้ ให้พวกเราได้นำมาใช้ประโยชน์ ถ้าเราถือว่าเราไม่ต้องพึ่งพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ต้องอาศัยปริยัติ แต่ถ้าเราถือว่าเราเชื่อเราฟังเราพึ่ง เราอาศัยพระพุทธเจ้าก็ปริยัติก็มีความหมาย แล้วก็ขาดไม่ได้ เพราะว่าที่เราจะ มาปฏิบัติอะไรนิดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องอาศัยความรู้ ที่ได้ยินได้ฟังมา จะอ่านจากพระไตรปิฎกโดยตรงหรือครูอาจารย์เอามาถ่ายทอดให้เราก็แล้วแต่บางทีก็ถ่ายทอดต่อมาหลายชั้นกว่าจะถึงเรา บางทีก็บอกแค่ว่าเอ้า ไปนะเธอไปนั่ง นั่งอย่างนั้นนะ <laughs> พอบอกว่านั่งอย่างนั้นนะก็ปริยัติเลยใช่ไหมบอกว่าวิธีนั่งให้นั่ง ที่เราเรียกว่านั่งสมาธิอะไรเนี่ยนั่งขัดสมาธิ เราเอาให้หายใจเข้าหายใจออกนะกำหนดลมหายใจอย่างนั้นนี่ก็ปริยัติทั้งนั้นแหละ ที่ ครูอาจารย์บอก ถ้าบอกตรงก็ ตรงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าไม่ตรงก็อาจารย์ก็เพี้ยน <laughs> ก็แล้วแต่เนี่ย ปริยัติเราก็ได้บ้างมากบ้างน้อยบ้าง ก็เป็นฐานของการปฏิบัติ พอเราได้ ฟังคำตรัสเล่าของพระพุทธเจ้าจากประสบการณ์ของพระองค์แล้ว จากแหล่งที่เราเห็นว่าน่าเชื่อถือที่สุดนะ ก็ถือว่าพระไตรปิฎกนี่ก็เป็นที่ พยายามจะ รักษากันมาให้ดีที่สุดนะ พระไตรปิฎกเป็นแหล่งที่รักษาไว้ดีที่สุดรักษาคำตรัสเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้า เราก็ถือพระไตรปิฎกเป็นหลัก แล้วก็เอามาเป็นฐานของการปฏิบัติแล้วเราก็ปฏิบัติไปตามนั้นแต่ว่าคำสอนในพระไตรปิฎกมีมากเหลือเกินบางทีเราดูไม่ทั่วถึง อาศัยท่านผู้เชี่ยวชาญชำนาญก็คือครูอาจารย์ท่านมาช่วยบอกให้เรื่องนี้ไม่ใช่มีเฉพาะกงนี้นะมีอยู่กงโน้นด้วย เข้าใจอย่างนี้ยังไม่ถูกกงนั้นจะบอกให้ชัดอย่างนั้นอย่างนี้โยงให้เราอีก เราก็ชัดขึ้นมานำมาใช้ปฏิบัติได้ดี เมื่อเราชัดในการปฏิบัติเราปฏิบัติได้ผลดีแล้วก็ได้บรรลุผลก็เรียกว่าปฏิเวท ก็ ครบกระบวนการก็เรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ก็แปลว่าปริยัติคือ คำตรัสเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าที่ถ่ายทอดมาให้เรา และเราก็มาเล่าเรียน แล้วก็จาก คำบอกเล่าประสบการณ์ของพระพุทธเจ้าอันนั้น ที่เรียกว่าปริยัติเราก็มาใช้ เป็นฐานเป็นหลักของการปฏิบัติ ปฏิบัติไปถ้าเราปฏิบัติถูก ก็จะได้รับผลก็เป็นปฏิเวทไป ก็ครบสามขั้น พระศาสนานี้ก็มีอยู่สามส่วนนี้แหละมีเท่านี้มีปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปฏิเวทก็เป็นมรรคผลนิพพาน อันนี้บางทีพระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ค่อยนิยมตรัสปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอันนี้อาตมาพูด เป็นความรู้ ให้โยมได้ยินได้ฟังไว้ พระพุทธเจ้าไม่ค่อยตรัส ชุดปริยัติปฏิบัติปฏิเวท พระองค์จะตรัสชุด สิกขา แล้วก็ปฏิเวทเลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในพระสูตร ว่ามีว่าสิกขาแล้วก็มักจะมีคำนำหน้าซะด้วยนะ บอกว่าอนุปุพพสิกขา แล้วก็ ปฏิเวทปฏิเวทก็ใช้คำว่าอัญญาปฏิเวโท โยมลองฟังก็เพราะดีเหมือนกันนะอนุปุพพสิกขาอัญญาปฏิเวโทนี่คำพระพุทธเจ้าเองแท้ๆปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี่ชุดนี้เป็นชุดที่ พระอาจารย์อย่างพระอรรถกถาจารย์เนี่ยท่านชอบใช้นะ ก็มาแยกให้พวกเราสะดวกในการเล่าเรียนศึกษาในการกำหนด ชุดพระพุทธเจ้าเองมักจะตรัสอนุปุพพสิกขา อัญญาปฏิเวโท อ้าวแล้วเป็นอย่างไรล่ะอนุปุพพสิกขา อนุปุพพะแปลว่าตามลำดับนะ แล้วก็สิกขาก็แปลว่าการศึกษา หรือการเรียนรู้ก็แล้วแต่ก็ที่เราใช้ปัจจุบันเรียนรู้ การเรียนและการปฏิบัติก็เป็นคำว่าสิกขาหรือศึกษาในภาษาไทยมันก็ความหมายเพี้ยนไปเรื่อย สิกขานี่คือ เล่าเรียนให้รู้แล้วทำให้เป็นอย่างนั้น ทำให้ได้ทำให้เป็น ทั้งเรียนให้รู้และทำให้ได้ให้เป็น จึงจะเป็นสิกขา ไม่ใช่แค่เรียนเป็นสิกขา ก็สิกขาเนี่ยมาเป็นศีลสมาธิปัญญา เราคิดดูสิถ้าศึกษาเพียงแค่เรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ อ้าวแล้วไตรสิกขาลองแยกดูสิมีอะไรมีศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม สิกขาการศึกษาเนี่ยประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าไตรสิกขา แล้วดูสิมันเป็นเรื่องปฏิบัติทั้งนั้นเลยเรียนที่ไหนอ่ะใช่ไหม เนี่ย สิกขาที่แท้เนี่ยมันอยู่ที่ปฏิบัติ แต่ว่าท่านรวมหมด ปฏิบัติได้มันต้องอาศัยเล่าเรียนให้รู้อย่างที่ว่าเมื่อกี้เพราะฉะนั้นคำว่าสิกขาเนี่ย มันเป็นคำที่เท่ากับปริยัติและปฏิบัติรวมกัน นี่อาตมากำลังจะโยงให้เห็นว่า ชุดสองของพระพุทธเจ้ากับชุดสามที่พระอรรถกถาจารย์นิยมกล่าวก็อันเดียวกันนั่นแหละ แต่พระพุทธเจ้าตรัสรวบ คือ สมัยที่พระอยู่กับพระพุทธเจ้าแน่นอนต้องฟังพระองค์อยู่แล้ว เพราะนั้นก็พระองค์ก็จะเน้นไปที่ภาคปฏิบัติ เอาฟังฉันไปแล้วก็ไปปฏิบัตินะนะ นั่นก็เลยว่า เล่าเรียนและปฏิบัติเรียกว่าสิกขา ที่ว่าศึกษานะต้องเล่าเรียนให้รู้ก็คือปริยัติด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วย พูดสั้นๆว่าปริยัติและปฏิบัติรวมกันเรียกว่าสิกขาคือการศึกษา เวลานี้เราเอาปริยัติเนี่ยเป็นศึกษาไป ที่จริงพระพุทธเจ้าตรัสเน้นน่ะสิกขาเน้นที่ปฏิบัติ ยังเอาอันนี้นอกเรื่องแทรกไปอีกนิดหนึ่ง อย่างในแห่งหนึ่งเนี่ยท่าน แยก พระศาสนาออกเป็นปฏิบัติศาสนาเนี่ย หรือปฏิบัติสัทธรรม ที่เราบอกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยที่เมื่อกี้บอกปริยัติคือ พุทธพจน์ที่จะพึงเล่าเรียนใช่ไหมปริยัติ อ้าวแล้วปฏิบัติคืออะไรปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาเห็นไหม ปฏิบัติก็คือไตรสิกขาตกลงปฏิบัติเนี่ยก็ตัวสิกขานั่นเอง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสิกขาเนี่ย มันเน้นที่ปฏิบัติ ขนาดที่ท่านเอาไปใช้เป็นคำจำกัดความของการปฏิบัติเลยนะ ว่าการปฏิบัติคืออะไรก็คือไตรสิกขา ดังนั้นตัวปฏิบัติที่แท้นี่ก็คือไตรสิกขานี่เองการศึกษาอยู่ที่การปฏิบัติ อันนี้ไปดูเอาตัวแท้ๆเลยนะคำจำกัดความในคัมภีร์เลยไม่ต้องมาพูดกันเองแล้ว อาโยมจะได้ชัด อ้าวไปอ่านว่าพระพุทธเจ้าตรัส อนุปุพพสิกขาสิกขาในที่นี้ก็ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติ ทั้งเล่าเรียนแล้วก็ไปปฏิบัติ ที่ทำไมมีอนุปุพพะ อนุปุพพสิกขาก็แปลว่าศึกษาตามลำดับหมายความมีขั้นมีตอน การศึกษานี่มีขั้นมีตอนไม่ใช่ว่า ทำเรื่อยๆเปื่อยๆสับสน ลักลั่น ทำมีขั้นมีตอน ถ้าเรียกว่าอนุปุพพสิกขาและบางทีพระพุทธเจ้าก็ใช้ว่าอนุปุพพปฏิปทาเข้าไปอีกย้ำเป็นคำที่ใช้ เป็นชุด อนุปุพพสิกขาอนุปุพพปฏิปทา และสิกขานั่นแหละเป็นปฏิปทาปฏิปทาก็เป็นการปฏิบัติปฏิบัตินั่นคืออะไรก็คือมรรค เอาอีกแล้วก็ไม่ไปไหนแล้วนะก็ตกลงสิกขาศีลสมาธิปัญญา นะก็เป็นอนุปุพพสิกขาใช่ไหมก็ศีลสมาธิปัญญาก็เป็น อนุปุพพะแล้วเป็นลำดับแล้ว แล้วมาเป็นอนุปุพพปฏิปทาไปปฏิปทาตามลำดับแล้วปฏิปทานั่นคืออะไรปฏิปทาการปฏิบัติการดำเนินปฏิปทานี่แปลว่าการดำเนิน การดำเนินดำเนินอะไรล่ะการดำเนินตามทางอติทางอะไรทางก็มรรค ตกลงว่ามรรคมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดสรุปเป็นอะไรก็เป็นศีลสมาธิปัญญาสิ ตกลงอนุปุพพปฏิปทาก็มรรคมีองค์แปดนั่นแหละก็ปฏิบัติตามลำดับดำเนินไปตามลำดับมีขั้นมีตอนก็อันเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ให้ใช้คำต่างๆเหล่านี้ให้เป็นคำเป็นชุดเราจะได้โยงธรรมะมาหากันได้ง่าย เอาละได้ความว่าอนุปุพพสิกขาอนุปุพพปฏิปทาก็คือเรื่องสิกขาสามเรื่องมรรคมีองค์แปดเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่รวมหมดทั้งปริยัติปฏิบัติด้วยกันแล้วก็เน้นที่ปฏิบัติเพราะเรียนไปแล้วไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ผลอะไร ทีนี้ต่อไปพระพุทธเจ้าก็ตรัสพอได้อนุปุพพสิกขาแล้วก็อัญญาปฏิเวโท ปฏิเวโทก็ตัวเดียวกันก็คือ การแทงตลอดนี่สำนวนโบราณนะปฏิเวโทแปลว่าการแทงตลอด การแทงตลอดก็คือการบรรลุผล คือ ยังรู้ความจริงด้วยปัญญา แต่นี้ทำไมจึงมีคำว่าอัญญาอัญญาตัวนี้แปลว่าพระอรหัตผล อัญญาแปลว่าอะไรอัญญามาจากตัว อา อยู่ข้างหน้าแล้วก็บวกกับยายาแปลว่าความรู้ที่มาเป็นญาณ และอาแปลว่าทั่ว บวกกันอากับยาเป็นอัญญาแปลว่าความรู้ทั่วอันนี้แปลโดยรูปศัพท์เท่านั้นเองความหมายที่แท้จริงก็คือพระอรหัตผลอัญญาเนี่ยพระอรหัตผล บรรลุ อัญญาก็คือบรรลุอรหัตผลนี่ก็คือจุดหมายนั่นเอง ตกลงว่านี่ก็คือ หลักปฏิบัติ ไม่ใช่แค่ปฏิบัติละหมดเลยทั้งชุด อนุปุพพสิกขา อัญญาปฏิเวโท สิกขาตามลำดับ แล้วก็บรรลุ ความรู้แจ้งสมบูรณ์ที่เรียกว่าอรหัตผลอัญญาปฏิเวโทก็ครบแล้ว นั้นคำสอนของพระพุทธเจ้านี่จะสรุป ยังไงก็ได้หลายแบบ นี่เป็นวิธีสรุปอย่างหนึ่งตกลงในวันนี้อาตมามาพูดเพียงเทียบให้เห็นสองชุด ชุดง่ายๆที่เราอาจจะได้ยินได้ฟังชินกว่าก็คือชุดปริยัติปฏิบัติปฏิเวท แล้วก็ต้องเข้าใจให้ชัดว่าที่แท้นั้นปริยัติหมายถึงพุทธพจน์ ที่จะพึงเล่าเรียน แล้วก็ปริยัติปฏิบัติมารวมกันก็เป็นสิกขา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสชุดง่ายๆสั้นๆแค่สองว่าอนุปุพพสิกขาอัญญาปฏิเวโท การศึกษาตามลำดับขั้นแล้วก็ นำไปสู่การบรรลุผล คือความรู้ทั่วตลอดที่เรียกว่า บรรลุอรหัตผลก็เป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนาก็จบ นี่ก็เป็นการสรุปอย่างหนึ่งถ้าโยมยังไม่ถามอะไรก็คุยต่อไป <laughs> คุยไปเรื่อยๆ